สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่หมอมาตาไพ่ยิปซีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ช่วงนี้สงกรานต์ใช่ไหมคะขอให้มีโชคลาภนะคะ วันนี้นะจ๊ะมาดูเลขธูปไอ้ไข่กันก่อนนะคะ มาดูเลขธูปไอ้ไข่ที่แม่หมอขอกันแล้วนะจ๊ะเมื่อกี้ลงช่อง TikTok ไปแล้วนะคะวันนี้นะจ๊ะขอได้ตามนี้นะจ๊ะขอให้โชคดีนะคะมาเฉลยเลขธูปวันนี้กัน 12 นะคะนะลาวสตาร์และฮานอยนะคะ วันนี้นะคะ เน้นลาวสตาร์และฮานอยนะคะ เลขธูปวันนี้นะคะขอให้ทุกคน FC ทุกคนโชคดีค่ะ ติดตามกันนะคะ แชร์ออกไปนะคะกดติดตามกันหน่อยนะคะ ติดตามกันนะคะเข้าไปติดตามกันเยอะๆนะคะนะขอฝากนะคะผลงานด้วยนะคะขอฝากนะคะเลขธูปไอ้ไข่ด้วยนะคะขอให้โชคดีค่ะ แตก3ตัวตรงกันไปเลยได้ยิ่งดีนะคะ มาติดตามกันบ่อยๆค่ะ ติดตามแม่หมอมาตานะคะ และช่วยแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะนะจะได้ไม่พลาดนะคะ จะได้ไม่พลาดนะขอให้โชคดีกับเลขธูปไอ้ไข่นะคะลาวสตาร์และฮานอยวันที่ 12 นะคะ เมษายนนะคะ อังคารที่ 12 เมษายนนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้โชคดีกันต่อไปนะคะ กดแชร์ขอหัวใจด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์ขอหัวใจด้วยนะคะ ขอบคุณ